กู้เหมยตัวอ่านออกเขียนได้แล้ว เช่นนั้นพี่ชายและน้องชายของนางก็สามารถเรียนรู้ตามได้ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกไหน คนไม่รู้หนังสือย่อมเสียเปรียบเสมอ ยามที่พี่ชายและน้องชายว่าง นางก็จะสอนพวกเขาท่องคัมภีร์สามอักษร แม้จะไม่รู้จักตัวอักษร ก็ให้ท่องจำประโยคให้ได้เสียก่อน นางวางแผนว่าต่อไปจะสอนตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอนการบวกลบอย่างง่าย และตอนสอนก็จะแอบสอดแทรกความรู้จากชาติก่อนเข้าไปบ้าง พยายามให้พี่ชายและน้องชายได้เรียนรู้มากขึ้น นางพบว่าพี่ชายและน้องชายล้วนมีสติปัญญาสูงส่ง โดยเฉพาะน้องชายทั้งสอง เรียนรู้ได้เร็วเป็นพิเศษ แทบจะสอนเพียงสองครั้งก็จำได้แล้ว ตัวนางเองนั้นมีตัวช่วยพิเศษ จำได้จึงเป็นเรื่องปกติ แต่เด็กน้อยวัยห้าขวบสองคน สามารถจำได้ นั่นย่อมหมายถึงพรสวรรค์สูงส่งอย่างแท้จริง เด็กทั้งสองอ่านออกเขียนได้ ก็ให้เดินในเส้นทางสอบขุนนาง หากที่บ้านมีคนรับราชการได้สักคน ก็จะไม่ถูกรังแก หมู่บ้านเซี่ยไท่ที่บ้านของกู้เหมยตัวตั้งอยู่ ทางใต้ของหมู่บ้านมีแม่น้ำสายเล็ก ทางตะวันออกมีภูเขาลูกใหญ่ เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่อิงภูเขาเลียบน้ำ สภาพแวดล้อมเช่นนี้ มอบความอุดมสมบูรณ์ และความสะดวกสบายแก่ชาวบ้านอย่างมาก ยามว่างเว้นจากการทำนา ชาวบ้านจะขึ้นเขาไปตัดฟืน พอสะสมได้มากแล้ว ก็จะนำไปขายที่อำเภอ ซึ่งอยู่ห่างออกไปราวสี่ห้าสิบลี้ ครอบครัวกู้คนเยอะ ผู้เฒ่ากู้รับปากโรงเตี๊ยมในอำเภอว่าจะส่งฟืนแห้งให้สองร้อยมัด เนื่องจากต้องการเร่งด่วน แรงงานในบ้านจึงต้องขึ้นเขากันทั้งหมด ใกล้ถึงเวลานัดส่งฟืนแล้ว กลุ่มของกู้เหล่าต้าและกู้เหล่าซื่อ เพิ่งตัดได้เพียงสามสิบมัด ยังขาดอีกยี่สิบมัด กู้เหล่าต้ากล่าวอย่างไม่ใส่ใจ ตอนบ่ายน้องสี่ไม่ได้ทำงาน ให้เขาทำชดเชยแล้วกัน ผู้เฒ่ากู้เหลือบมองกู้เหล่าต้าแวบหนึ่ง ไม่ได้เอ่ยคำใด กู้เหล่าซื่อถลึงตามองพี่ใหญ่ พูดอะไรไม่ออก กู้เหมยตัวเห็นสีหน้าของพ่อก็รู้ทันทีว่า เขาถูกท่านลุงใหญ่หลอกเอาเปรียบอีกแล้ว กู้เหมยตัวหยิบไม้พลองออกมา กล่าวกับกู้เหล่าต้า ท่านลุงใหญ่ให้โอกาสท่านครั้งหนึ่ง พูดความจริงมา กู้เหล่าต้ามองไม้พลองไม่เชื่อว่ากู้เหมยตัวจะกล้าตีตน เห็นเห็นอยู่ว่าพ่อของเจ้าต่างหากที่ไม่ทำงาน กู้เหมยตัวถือไม้พลองเข้าไปในห้องโถงใหญ่ หิ้วคอลูกชายคนเล็กวัยสี่ขวบของกู้เหล่าต้า นามกู้ชุนไหลออกมา แล้วชูขึ้นสูงลิ่ว กู้เหล่าต้าเห็นเข้า แทบจะขวัญหนีดีฟอ กู้เหมยตัวเขย่าเด็กน้อยไปมา แล้วยิ้มเย็นกล่าวว่า จะพูดความจริงไหม
เด็กน้อยนึกว่ากู้เหมยตัวกำลังเล่นด้วย เลยหัวเราะคิกคัก หัวใจของกู้เหล่าต้าก็พลอยแกว่งไกวไปตามแรงขยับของเด็กน้อย แต่เขาก็ยังกัดฟันพูดออกไปว่า ก็เพราะพ่อเจ้าขี้เกียจไม่ยอมทำงานนะสิ ดีมาก กู้เหมยตัวอุ้มเด็กน้อยขึ้นมาจ้องหน้าชัดใจว่าอย่าว่าข้าใจร้ายเลยนะ เป็นเพราะพ่อเจ้านำมันเลวข้าแค่เลียนแบบเขาเท่านั้นเอง ที่รังแกน้องชาย กล่าวจบมือก็กวาดเบาราวกับไร้แรง ทว่าเด็กน้อยกลับพุ่งเป็นเส้นโค้งดังปาฏิหาริย์แห่งเมคานิก กู้เหล่าต้ารีบร้องตะโกนว่า ข้าพูดแล้ว ข้าพูดความจริงแล้ว ภรรยาของกู้เหล่าต้ากรีดร้องโหยหวนแทบขาดใจ ชุนไหล ลูกแม่ พลางวิ่งตามลูกชายไป
สมาชิกคนอื่นๆในตระกูลกู้ต่างไม่กล้าขยับเขยื้อนหรือเอ่ยปากห้ามปราม โดยว่าหากผู้ใดขยับ กู้เหมยตั๋วก็จะพุ่งเข้าใส่ผู้นั้น แล้วใครเล่าจะทันทนได้ แต่แล้วเหตุการณ์ก็พลันเกิดขึ้นรวดเร็ว กู้เหมยตั๋วเร่งฝีเท้าทะยานร่างไปเบื้องหน้า ยื่นสองแขนออกไป รับร่างเด็กน้อยที่กำลังร่วงหล่นลงมาไว้ได้อย่างมั่นคง กู้เหมยตั๋วโยนเด็กน้อยส่งให้กู้เหล่าต้า กู้เหล่าต้ารับไว้ด้วยสองมืออันสั่นเทา เกือบจะรับไว้ไม่ทัน ใบหน้าของผู้เฒ่ากู้มืดครึ้มราวกับเมฆฝนทะมึนที่ตั้งเขา และดูน่ากลัวยิ่งนัก เจ้าลูกชายคนโตตัวดี อีกเดี๋ยวก็ถึงเวลาต้องส่งฟื้นแล้ว แต่ยังขาดอยู่อีกตั้งยี่สิบมัด กู้เหมยตัวเยื้องย่างเข้ามาข้างกายผู้เฒ่ากู้ เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานเป็นพิเศษว่า ท่านปู่เจ้าคะ แท้จริงแล้วในใจท่านย่อมรู้อยู่แก่ใจ ว่าผู้ใดการที่มีได้ทำงาน ใช่หรือไม่เจ้าคะ เพียงเพราะพี่ชายลูกพี่ลูกน้องของข้าเป็นบัณฑิต ท่านจึงลำเอียงเข้าข้างท่านลุงใหญ่ ด้วยกลัวว่าพี่ใหญ่จะต้องเสียหน้า ใช่หรือไม่เจ้าคะ ผู้เฒ่ากู้เหลือบมองกู้เหมยตั๋วแวบหนึ่ง ไม่ได้เอ่ยคำใด จากนั้นกู้เหมยตั๋วก็ตวาดเสียงดังลั่น แต่แรกท่านก็ไม่ยอมให้พี่ชายทั้งสองของข้าไปร่ำเรียน มิฉะนั้นแล้วบ้านสี่ของพวกเราคงมีผู้รู้หนังสือถึงสองคน พวกเขาฉลาดหลักแหลมถึงเพียงนั้น ต้องสอบได้สิวใช้เป็นแน่ ไม่เหมือนพี่ใหญ่เป็นอันขาด ที่ป่านนี้ยังเป็นแค่ถงเซิง ท่านปู่ ท่านก็รู้อยู่เต็มอกว่าท่านลุงใหญ่ใส่ร้ายท่านพ่อ แต่กลับเพิกเฉยปล่อยวาง ลำเอียงเสียจนไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้ว ท่านพ่อไม่ใช่ลูกของท่านหรือไร ก็เพราะความลำเอียงของท่านนี่แหละ ท่านลุงใหญ่ ท่านลุงสาม ท่านอาห้า ถึงได้รังแกท่านพ่อของข้าตามอำเภอใจได้ กู้เหมยตั๋วแกว่งไม้เท้าในมือ งานน่ะทำง่าย แต่โทสะมันข่มยาก พวกท่านรังแกบ้านสี่ของพวกเราทุกวี่ทุกวัน นี่คิดว่าจะไม่ให้พวกเรามีชีวิตอยู่รอดแล้วใช่หรือไม่ ฮะ วันนั้นข้าก็พูดไปแล้ว ผู้ใดทำให้ข้าไม่เป็นสุข ฮึ ข้าจะเอาคืนเป็นสิบเท่า ร้อยเท่า ว่าแล้วนางก็พุ่งเข้าไปในห้องของผู้เฒ่ากู้ แล้วเริ่มทุบทำลายข้าวของ จากนั้นก็เดินกลับมาข้างกายผู้เฒ่ากู้ เอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานเป็นพิเศษว่า ท่านปู่ พวกท่านรวมหัวกันรังแกท่านพ่อของข้า แล้วข้าจะต้องเกรงใจผู้ใดอีก เห็นไหม พอท่านลำเอียง ข้าก็ไม่สบายใจ พอข้าไม่สบายใจ ข้าก็จะทำให้ท่านยิ่งไม่สบายใจยิ่งกว่า ตอนนี้ท่านพอใจแล้วหรือยังเจ้าคะท่านปู่ ต่อไปท่านก็ลำเอียงไปต่อเถอะ ตราบใดที่ท่านยังทน ไหว นะ ท่านปู่ ท่านต้องทนไว้นะเจ้าคะ อย่าเพิ่งเป็นลมไป หากท่านเป็นลมไป ข้าจะจุดไฟเผาบ้านตระกูลกู้ให้วอดวาย พูดจบนางก็เข้าครัวไปยกสำรับกับข้าวออกมา เรียกพี่ชายและท่านพ่อกลับไปกินข้าวที่ห้องของตน แม่เฒ่าซุนตัวสั่นเทาเดินออกมา ร้องไห้พลางตะโกนว่านางเด็กสารเลวสมควรตาย ห้องข้าเจ้าก็ยังกล้าทุบ ทำไมเจ้าไม่ไปตายเสีย ไปขึ้นเขาให้เสือฆ่าไปกินซะ ผู้เฒ่ากู้คว้าไม้เท้าอันหนึ่งขึ้นมา กระหน่ำตีใส่กู้เหล่าต้าอย่างแรง จากนั้นก็คุมตัวเขาขึ้นเขาไปตัดฟืน อุปนิสัยอันดุร้ายของกู้เหมยตัวได้ทิ้งเงางามอันลึกล้ำไว้ในใจของคนตระกูลกู้ ด้วยเหตุนี้หากไม่ถึงที่สุดจริงๆ ก็ไม่มีผู้ใดกล้ามายุ่งเกี่ยวกับนางอีก ในบ้านตระกูลกู้ นางจึงกลายเป็นบุคคลที่ใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจและอิสระที่สุด ทุกๆวันนางจะแบกสัมภาระ คว้าขวานและเลื่อยขึ้นเขาไป เมื่อพบลำต้นไม้ใหญ่ที่ตรงดี นางก็จะโค่นมันลงแล้วเก็บไว้ในมิติ สะสมไว้ใช้สร้างบ้านในภายหน้า นางวางแผนไว้ว่าจะสร้างบ้านทันทีหลังจากแยกบ้าน นางมีพละกำลังมหาศาลมาแต่กำเนิด การโค่นต้นไม้จึงเป็นเรื่องง่าย ในขณะเดียวกันนางก็ไม่ลืมที่จะเก็บฟืนไปด้วย ขอเพียงเป็นฟืนนางก็จะเก็บมันทั้งหมดใส่ไว้ในมิติ ในโลกใบนี้ การดำรงชีวิตต้องพึ่งพาฟืนอยู่เสมอ มิติของนางกว้างขวางพอ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่เก็บ หากพบไก่ป่าหรือกระต่ายป่า นางก็ไม่ปล่อยให้รอดไป ในตอนแรกฝีมือนางยังไม่แม่นยำนัก แต่เมื่อล่าบ่อยครั้งเข้าก็กลายเป็นแม่นราวจับวาง บ้านสี่ของพวกเขาไม่มีเงิน หากจะสร้างบ้านท่านย่าไม่มีทางออกเงินให้เป็นอันขาด การล่าสัตว์ป่าเหล่านี้ไว้จะทำให้มีเนื้อสัตว์สำรองไว้สำหรับตอนสร้างบ้านในอนาคต นางยังไปริมแม่น้ำบ่อยๆ เพื่อดูว่าจะจับปลาได้บ้างหรือไม่ ที่สำคัญที่สุดคือ นางเก็บรวบรวมก้อนหิน ไม่ว่าจะเป็นหินบาน หินก้อนเล็กก้อนน้อย ทุกชนิดล้วนเก็บไว้ เพราะล้วนจำเป็นต้องใช้ในการสร้างบ้านและก่อกำแพงลานบ้านในภายหน้า เวลาที่ไม่ได้ขึ้นเขาหรือลงไปริมแม่น้ำ นางก็จะพาน้องชายทั้งสองเที่ยวเล่นไปทั่วหมู่บ้าน บางครั้งบางคราวก็สอนน้องๆท่องจำตำราสองสามประโยค ในวัยเด็กเจ้าของร่างเดิมมักจะอดอยากอยู่เสมอ ดังนั้นแม้กู้เหมยตัวจะอายุเก้าขวบแล้ว ก็กลับดูเหมือนเด็กเจ็ดแปดขวบ ร่างกายผอมบางเล็กกว่าวัย จึงไม่มีใครมองว่านางเป็นเด็กรุ่นโตแล้ว ระหว่างที่เที่ยวเล่นไปทั่วหมู่บ้าน นางก็ได้ยินเรื่องซุบซิบนินทาต่างๆ นานา กลับถึงบ้านก็จะเลือกเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ท่านแม่ฟัง ทำให้ท่านแม่เพลิดเพลินใจ นางรู้สึกอยู่เสมอว่าท่านแม่เถาเฟไม่ใช่คนธรรมดาสามัญ อย่างน้อยก็ไม่ใช่หญิงชาวนาทั่วไป แค่ฟังจากชื่อก็รู้แล้ว ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมนั้นไม่เคยไปบ้านของท่านตาและท่านยายเลย ทั้งเถาเฟและกู้เหล่าสือก็ไม่เคยเอ่ยถึงบ้านเดิมของนางเป็นอย่างไร ไม่ทราบว่าเป็นเพราะไม่เต็มใจจะเอ่ยถึง หรือมีเหตุผลใดซ่อนอยู่ เถาเฟมีรูปโฉมงดงาม กิริยาวาจามีความละเมียดละไมดุจคุณหนูตระกูลใหญ่ แม้นิสัยจะอ่อนแอไป แต่นางก็เป็นภรรยาที่ดี มารดาที่ดี และลูกสะใภ้ที่ดีอย่างแท้จริง เถาเฟยอายุเพียง ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น แต่ความยากลำบากในชีวิตกลับบีบคั้นให้นางดูเหมือนคนอายุ สามสิบ กว่า กู้ไหมตัวคิดว่าหากวันหน้าชีวิตดีขึ้น จะต้องบำรุงเลี้ยงดูท่านแม่ให้ดูผุดผ่องมีน้ำมีนวล ให้นางฟื้นคืนท่วงทาสง่างามของคุณหนูตระกูลใหญ่ให้จงได้ ในหัวของกู้ไหมตัวเต็มไปด้วยภาพความหวังอันงดงามถึงชีวิตในอนาคต แยกบ้าน สร้างบ้าน แล้วจากนั้นก็ทำการค้าเล็กๆน้อยๆเพื่อให้ครอบครัวได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ให้นางได้เห็นท่านพ่อท่านแม่มีความสุข ให้พี่ชายทั้งหลายได้หัวเราะอย่างเปิดอกเหมือนชายหนุ่มทั่วไป ให้น้องชายทั้งสองได้เข้าเรียนในสำนักศึกษา เพียงแต่การจะแยกบ้านนั้น พูดง่ายแต่ทำยาก หนทางนี้ช่างยาวไกลและเต็มไปด้วยภาระอันหนักหน่วง ทว่าขณะที่กู้เหมยตัวกำลังวางแผนเรื่องแยกบ้านอยู่นั่นเอง ก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นในตระกูลกู้ ซึ่งกลับทำให้แผนการของนางได้เริ่มขึ้นเร็วกว่าที่กำหนด